เรามาทำฟันกันเถอะ นั่งลงนะคะ หนูกระต่าย เดี๋ยวหมอจะใช้ผ้าพันคอ ไว้ที่คอนะคะ ฟันหนูนี้แย่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวหมอจะทำให้มันสะอาด และก็แข็งแรง เริ่มเลยนะคะ
Dua apa tu? Mama ke?
บอมอ
Mama dua apa? Dua kita
Gigi gongok นะคะ ฟันหลอฟันผุนะคะ
Nama.
ต่อเลยนะคะ เก่ง นิ่งๆไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวหมอจะใช้หินปูนนะคะ หมอจะใช้หินปูนนะคะ ชอบมาก เดี๋ยวหมอจะใช้หินปูนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ มานี่ต่อนะคะ เก่งมากค่ะ สวยแล้วค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ บ๊ายบาย